สำหรับผมดอกนี้แท้ดูง่ายอยู่แล้วแต่ว่า อยากจะนะครับสำหรับผมดอกนี้แท้ดูง่ายอยู่แล้วนะครับแต่อยากจะ เปิดให้ดูข้างในนะครับ ถือว่าเป็น ข้อมูลที่ดีดูไปด้วยกัน ขอขมาลาโทษหลวงพ่อนะครับ ได้กล่าวขอขมาลาโทษหลวงพ่อ อยากให้เห็นข้างในว่า ของแท้ข้างนอกดู ขรุขระยังไงข้างในก็ต้องป้าติ้งโหน่งนะครับผม ข้างนอกอะไรนะ โอ้โห สุดยอดเลยครับทุกท่าน เดี๋ยว stop แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวคลี่หมดแล้วก็ดูไปพร้อมกันเลยอะ non stop non stop ที่สุดอะ ที่สุดเลย เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมคลี่เสร็จแล้วผมจะถ่ายรูปนะขออนุญาต stop ก่อน พุทโธอะ ละหัง แถวแรกนะครับพุทโธอะ แถวที่สอง ละหังโม แถวที่สาม นาสิสังแถวที่สี่อิสวาสุ ยันสี่แถวครับ เมื่อกี้ก่อนที่จะแกะผมเห็นตรงขอบเป็น นี่ฮะเป็นบรรทัดที่สามนะครับคืออิสวาสุ คิดอยู่ว่าดอกนี้ ไม่สี่ก็ห้าแถวเนี่ยเราจะเห็นแถวนี้อยู่ด้านนอกนะครับ จริงๆอ่ะดอกนี้ดูแท้ แต่ <coughs> แรกแล้วล่ะครับ ดูแท้แต่แรกแล้วแหละแต่ว่า ก็แอบเสียดายที่จะต้องคลี่แต่ว่าผมว่าก็ถือว่าเป็นวิทยาทานได้ นะครับ สงสัยอยู่ว่าเป็นสี่ ด้วยความสงสัยก็จริงแต่ว่า วัตถุมงคลของหลวงพ่อพระพิสูจน์ ทราบแบบนี้มันชัดเจนดีนะครับ แถวบนนะฮะพุทโธอะแถวที่สอง ละ หังโมแถวที่สาม นาสีสังแถวที่สี่อิสวาสุ ชัดเจนครับ สมบูรณ์มากเลยแต่ว่าเก็บในที่ที่ไม่ดี ปกติข้างในจะแดงนะครับแต่ผมว่าจะเป็นที่การเก็บเนี่ย ทำให้ข้างในเป็นประหลอดเลย ตะกรุด 1.2 นิ้วหลวงพ่อพาน ยันต์ 4 แถวครับผม